ไปเป็นจิตอาสาคอร์สกลั่นใจ ได้ทำอะไรบ้าง ไปดูกัน ได้ฝึกกันตื่นเช้า เมื่อเสียงเพลงดังขึ้น ตื่นขึ้นอัตโนมัติทันที ไม่ลืมที่จะทำให้ถูกหลักวิชา ด้วยการนั่งสมาธิ หลังจากนั้นก็ได้เวลามาเจอเพื่อนๆ พร้อมหน้าพร้อมตา เหมือนได้กลับมาเจอคนในครอบครัว ได้ทานอาหารมื้อเช้าแสนอร่อย มีเมนูที่หลากหลายแทบไม่ซ้ำกันเลยในแต่ละวัน จากนั้นก็จัดการล้างถ้วยล้างชามล้างภาชนะ ปัดกวาดเช็ดถู ให้ทุกอย่างพร้อมใช้งาน เพื่อรองรับผู้มาปฏิบัติธรรม ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน อย่างไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย ด้วยใบหน้าที่มีแต่รอยยิ้มพิมพ์ใจ อันเป็นเอกลักษณ์ของสมาชิกชาวกลั่นใจ จากนั้นก็เตรียมเก็บบรรยากาศสุดปลื้ม ทั้งนี้เป็นคอร์สสมาธิกลั่นใจให้เป็นสุขรอบ เอฟ ซี ส่วนคนนี้ช่างภาพมือใหม่ ทั้งถ่ายภาพและทำอาหารได้แสนอร่อย ผู้ปฏิบัติเริ่มมาเรื่อยๆ พี่โอก็คอยต้อนรับลงทะเบียน เมื่อทุกอย่างพร้อมก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องปฏิบัติธรรม ที่มีบรรยากาศแอร์เย็นๆ สบายๆ ในแต่ละคอร์สจะได้ธรรมะอย่างดีเยี่ยม พร้อมได้ปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง สมกับชื่อคอร์สกลั่นใจให้เป็นสุข ได้ให้ความสุขกับตัวเอง และผู้อื่นอีกด้วย งานนี้มีแต่คุ้มกับคุ้ม นอกจากนี้วันนี้ยังมีบุญพิเศษ ได้รวมมาถวายภัตตาหารกับพระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ปลื้มใจกันสุดๆไปเลย อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญที่ขาดไม่ได้ นั่นก็คือ
ไปไหนครับ
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่พระมหาธรรมกายเจดีย์นะครับผมพระพุทธเจ้าล้านพระองค์นะครับ
ไปพระมหาธรรมกายเจดีย์ เราจะไปเวียนประทักษิณกันครับ
ใช่ครับ นั่นก็คือการเวียนประทักษิณและบูชามหาธรรมกายเจดีย์ และในวันนี้พวกเราต้องแข่งกับเวลาสุดๆ เพราะว่าเมฆฝนตั้งเค้ามาแต่ไกล
ปลื้มนะพี่ปลื้มนะครับ ปลื้ม ก็ถ้านับเป็นจำนวนรอบอะครับพี่ติ๊กมา ยี่สิบเอ็ด ครั้งแล้ว ถ้าเป็นการเวียนประทักษิณเนี่ยพี่ติ๊กเวียนไปกี่รอบแล้ว
ไม่ได้นับครับ
โอ้โห ก็คูณไปสมมติมา ยี่สิบเอ็ด รอบเวียนทุกรอบ ยี่สิบเอ็ด รอบพระพุทธเจ้าล้านพระองค์ ยี่สิบเอ็ด ล้านพระองค์ละที่พี่ติ๊กได้เวียนรอบ โอ้โห อนุโมทนาอย่างยวดยิ่งครับ
สาธุ
หลังบูชาเจดีย์เสร็จก็ไปปิดแผ่นทองพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำ จากนั้นก็กลับมารับฟังธรรมะจากพระอาจารย์โดนัทที่ได้เมตตามาเทศสอน พร้อมทั้งอธิษฐานจิตประจำวันก่อนเข้านอน
ส่งผู้ปฏิบัติธรรม เรียบร้อยแล้ว หลับในอูทะเลบุญ ทุกคนนะคะ
สาธุ อันนี้สารถีแก้วนะครับ นิมนต์พระอาจารย์ครับ
เมื่อตะวันฉายแสงเป็นสัญญาณของวันใหม่ก็กลั่นใจใสๆเตรียมรับบุญใหญ่ประจำวัน
ไปไหนครับพี่ติ๊ก
ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่อากาศสดชื่นแจ่มใส เหมาะกับการที่เราจะสั่งสมบุญด้วยการทำบุญตักบาตร
นั่นแหละครับในเมื่อทุกคนรอก็ต้องรีบวิ่งทันทีถือว่าได้ออกกำลังกายกันแต่เช้ากันเลยทีเดียวเดี๋ยวมาตามไปดูว่าวันนี้เราจะไปไหนกัน
ปลื้มที่เราได้มารักษาศีลนั่งสมาธิ
และในวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ต้นเดือน ซึ่งก็จะมีพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ ได้เห็นพระนับพันรูป ได้ฟังโอวาทอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ที่เคารพ นอกจากนี้ยังได้ปฏิบัติธรรมบูชาข้าวพระอีกด้วย ซึ่งไม่เพียงเดือนละหนึ่งครั้งเท่านั้นปลื้มกันสุดๆ เมื่อเสร็จพิธีแล้วก็ได้พาผู้ปฏิบัติธรรมกลับบ้านเรือนแก้ว บรรยากาศชื่นมื่นเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุข เป็นสองวันที่แสนสั้นแต่ได้ทำประโยชน์ได้สารพัดสิ่ง กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้อง แต่ละเมนูเป็นยังไงบ้างครับพี่โอ
ส้มตำที่อร่อยมาก ทอดนะคะอร่อยมากค่ะ
อร่อยมากค่ะ
นอกจากนี้ในคอร์สยังมีบุญปล่อยปลาครบทุกรสเลยจริงๆ ได้ทั้งทำทาน ศีล ภาวนา ถ้าไม่ปลื้มวันนี้จะให้ไปปลื้มวันไหนอีก และทั้งหมดนี้คือภาพทบทวนความปลื้มและเป็นความภาคภูมิใจ ขออนุโมทนาบุญกับจิตอาสาทุกคนนะครับ และขอมอบกำลังใจผ่านบทเพลงนี้ไปรับฟังกันเลย
เส้นทางนี้ที่เธอตัดสินใจเดินก้าวมา อาจไม่สวยงามดังสายตาที่ใครมองเห็น อาจไม่รู้ราเหมือนที่ใครอยากจะให้เป็น แต่เธอเห็นถึงความสำคัญเธอจึงก้าวมา ทางจะยาวไกล เจอขวากน้ำสักเท่าไร เธอไม่เคยยอมแพ้หรือแม้แต่ท้อใจ ฉันก็รู้ว่าเธอเหนื่อย ฉันก็รู้ว่าเธอล้าแต่ถ้าเธอหันมองกลับมามีค่ามากเท่าไร ไม่มีใครที่ทำได้เหมือนเธอเพราะเธอไม่เหมือนใคร
เต็มสิบนี่ปลื้มเท่าไหร่
สิบเอ็ดครับ
ปลื้มสุดใจ
ว้าวว้าวว้าว
ใจใส
ปลื้มจ้า ตลอดไป
บรรยากาศดีที่นอนสะอาดปราศจากความกังวล มุ่งมั่นฝึกตนต้องกลั่นใจ
ใจฟูฟู
สำหรับทุกคนค่ะ
ยิ้มด้วยใจ
แจ่มแมวมาก
ครับ
เดือนละครั้งปลื้มทุกครั้งค่ะ
สติปัญญาเมตตา
โฮ วัดกลั่นใจยินดีให้บริการนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ปลื้มมากครับ
มีความสุขมากค่ะ
มาอีกนะครับ
อนุโมทนาบุญครับ
จบไปอีกหนึ่งรุ่น สุดยอดมาก I love you
ว้าว
ฉันก็ รู้ว่าเธอเหนื่อยฉันก็รู้ว่าเธอล้าแต่ถ้าเธอหันมองกลับมามีค่ามากเท่าไร